มีคนถามผมมาว่าพระสงฆ์กินหมูกระทะได้ไหม
นิกกี้
ไหนๆก็ไหนๆแล้วไปด้วยกัน
ไปให้สุด
ไปด้วยกันนะ
สภาพคือไม่มีเก้าอี้สีอื่นนะน้องนะดู
หนึ่งวันเนี่ยฉันได้กี่มื้อหลวงพี่
มื้อเดียว
ไม่ได้เช้า
ถามสิมื้อเดียวมื้อไหน
มื้อเดียวมื้อไหน
มื้อที่หิว
นี่
แต่ว่าผ้าห่อศพนี่เป็นผ้าสีขาวนะผ้าดิบเลยห่อศพพระก็ไปชักบังสุกุลน่ะ
ครับ
เราจะเอาอีกแล้วนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว รีบๆแล้วโอ้โห
เดี๋ยวก็มรณภาพกันที่นี่
มือนิกกี้ หลวงพี่เที่ยงแล้วเที่ยงแล้วนี่
หยุด หยุด เที่ยงตรง
มึงเอาชวนจะคุยแทนที่จะแย่งเขาก่อน
ถ้าเที่ยงตรงก็กินก็บาปอะ
นิกกี้
ผิดศีลนะ
ขอถามคำหนึ่ง
ครับ
มึงนิมนต์กูมาทำไม
บาปครับพี่เพราะว่าผมศึกษามาแล้วครับเขาบอกว่าถ้าเกิดเกินเที่ยงกินไม่ได้ครับ
ตกลงไม่ได้
อย่าจับครับบาปครับหลวงพี่ หลวงพี่อย่าจับครับ
ไม่ได้เลยถามคำหนึ่ง
ครับ
แล้ววันนี้กูจะฉันอะไร
ก่อนหน้าที่จะคนดู200,000กว่าก่อนหน้านี้ไลฟ์ก่อนหน้านั้นคนดูเท่าไหร่
คนดูหลักร้อย
เหรอ
หลักร้อยนี่คือต้นคลิปพอไปสักกลางคลิปหน่อยๆเหลือ50พอท้ายคลิปนี่ไม่มีใครเลย
หล่นลงเลยจริงไหม ครั้งหนึ่งในชีวิตเคยคิดอยากลาสิกขาบทเพราะน้อยใจ
จริงอันนี้ยอมรับจริงๆแต่ว่าเราก็พยายามจะทำตัวให้ดีอะเนาะแล้วเราก็เผยแผ่ธรรมะอะไรเงี้ยสอนหลักธรรมที่มันถูกมันต้องอะ แต่ว่ามันก็มีกระแสเราโดนโจมตีเยอะกล่าวหาเราว่าเราไปบรรยายธรรมรับเงิน 40,000 อะไรเงี้ยซึ่งเราไม่เคยทำให้เรารู้สึกน้อยใจว่าโอ้โหเราทำดีขนาดนี้คนยังมากลั่นแกล้งเราอย่างเงี้ยงั้นเราออกไปดีกว่า
โอเคพาหลวงพี่มาที่ออฟฟิศครับ
ออฟฟิศครับ
โอ้โหนี่คือทางเข้าออฟฟิศคุณนะ
โอ้ออฟฟิศกลางมากหลวงพี่
กลางมากกลางมาก
โกเดี๋ยวให้โกลงไปรับหลวงพี่
โอเค
หลวงพี่ถามว่าโยมพจน์ฉีดโบท็อกหรือเปล่าตาแข็งมาก
ไม่ได้ถาม เตือนพรอย่างพี่
พี่พจน์ครับสวัสดีครับโอ้ฮอตมากนะพจน์อานนท์น่ะยังต้อง FaceTime มาไหว้ขอเล่นหนังอ่ะ
โอ้จะให้ไปใส่ชุด PPE เนี่ยนะ
ได้ไหมหลวงพี่ไปเล่นหนังให้พี่พจน์ได้ไหมได้ไหม
ได้ไม่มีปัญหาหรอกเดี๋ยวสอนธรรมะได้อะไรได้มีถ้ามีการสอนธรรมะ
หลวงพี่นี่บริษัทผมพาหลวงพี่ดูบริษัทหน่อยอย่าให้ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายหน่อย
ขอถามก่อน
ได้
สภาพแบบนี้เรียกบริษัท
มันเป็นบริษัทที่แบบว่ามกมกมกซกก็คือมาเช่าตึกหลวงพี่
อ๋อเช่าเขา
เมื่อก่อนก็เริ่มจากแค่โต๊ะตัวเดียวเองหลวงพี่ตอนนี้ตอนแรกมี20กว่าคนแล้วแต่ว่าหลังๆยอดเริ่มตกยอดตกยอดตกยอดตกกันเนี่ยเหลือ 3-4 คนแล้ว
รับช่างกล้องไหม
หลวงพี่เป็นช่างกล้อง
แหม
เป็นไงบ้างหลวงพี่
โอเค
พอใช้ได้ไหม
ใช้ได้ใช้ได้
บริษัท
คือสภาพนี้เรียกบริษัท
เดี๋ยวต่อไปมันจะดีขึ้นแล้ว
ดูจากไอ้นี่ก็รู้แล้วว่าฮอตขนาดไหนนะฮะโยมเนี่ยโอ้โห
มีคอมเยอะ
จริงๆต้องบอกก่อนว่าที่เนี่ยเราพอดีวันนี้วันหยุดเด็กๆก็หยุดครับ
ก็คือเมื่อกี้เนี่ยพูดเล่นก็คือพนักงานยังเต็ม
จริงๆก็ยังครบเท่าเดิมครับ
ยังครบเท่าเดิมแต่ว่าเป็นวันหยุดเป็นวันหยุด
แต่ยอดตกเรื่องจริง ถ้ายอดไม่ตกผมไม่มาหาหลวงพี่
ถ้าไม่เป็นกระแสนี้จะพามาออกไหม
ไม่มา
รายการนี้จริงใจมากชอบ
ถ้าไลฟ์50 คนเหมือนเมื่อก่อนอะ
ไม่มา
ไม่มา
รู้จักชื่อพระมหาไพรวัลย์ไหม
ไม่รู้จักรู้จักแต่พระมหาสมปองแต่พอ200,000แล้วพระมหาไพรวัลย์ ครับ
พระมหาสมปองคือใครตอนนี้
โอ้โหเก่าแล้วณตอนนี้เบอร์หนึ่งพระมหาไพรวัลย์
ตามเอาวัน
วันนี้ไหนๆหลวงพี่มาที่บริษัทแล้ว
นี่จะให้ทำอะไรนี่ให้มาทำอะไรเนี่ย
ขอถวายครับถวายเพลครับหลวงพี่หมู
ถวาย
นิมนต์ครับนิมนต์ครับ
กระทะ
โอ้โหเอาถามเอาจริง
กินหมูกระทะ มีคนถามผมมาว่าพระสงฆ์กินหมูกระทะได้ไหม
นิกกี้
ไหนๆก็ไหนๆแล้วไปด้วยกัน
ไปให้สุด
ไปด้วยกันนะ
โอเค
เชิญครับหลวงพี่
ในมุมของพระสงฆ์เนี่ยการปิ้งย่างนี่ผิดศีลไหมครับ
ไม่ได้ฮะปิ้งเองไม่ได้คือต้องมีเด็กวัด
ชายผม
ไอ้ขอน้ำเก๊กฮวย หลวงพี่หน่อยเร็ว
เอาน้ำแก้ควยน้ำแก้ควยแล้ว
น้ำเก๊กฮวยมา
ก็คือวันนี้ให้นิกกี้รับบทเป็นเด็กวัดละกัน
ได้ครับหลวงพี่นั่งสูงกว่าเรานะ
ครับ นั่งสูงกว่านั่งสูงกว่าครับโอเค
ได้แล้ว สภาพคือไม่มีเก้าอี้สีอื่นนะน้องนะดู
หลวงพี่ผมทำหน่อยการที่จะเป็นเด็กวัดเนี่ยวันวันหนึ่งต้องทำอะไรบ้างครับหลวงพี่
เด็กวัดก็ต้องตื่นเช้าหน่อยปกตินิกกี้ตื่นกี่โมงอะ
ถ้าไม่มีงานก็9 โมง 10 โมงถ้ามีงานก็เช้า
โอ้ย โอ้ยตายแล้วตื่น9
ได้ไหมได้ไหม
โมงอยู่วัดต้องตื่นตี 4
โอ้โหเหรอ
ไหวไหม
ตี 4ตื่นไปทำอะไรฮะมาฉี่แล้วนอนต่อได้ไหม
ไม่ได้เตรียมตัวดูพระจัดบาตรให้พระพระจะบิณฑบาตเตรียมตัวล้างหน้าแปรงฟันไปบิณฑบาตไปเป็นเด็กวัดตอนเช้าต้องถือย่ามไปบิณฑบาตกับพระ
โทษนะครับระหว่างพระอาจารย์กับเด็กวัดเนี่ยใครต้องตื่นเช้ากว่า
ก็เด็กวัดที่นิกกี้ตื่นแล้วมาปลุกพระ
สมมติผมตื่นปุ๊บผมก็แบบพระอาจารย์เช้าแล้วนะ
ได้เวลาแล้วได้เวลาสายการบินมันจะออกแล้ว
สมมติแบบผมไปอยู่วัดของพระอาจารย์เนี่ยก็คือผมเลือกได้เลยไหมว่าผมขอเป็นลูกศิษย์ของพระมหาไพวัลย์
ไม่ได้ต้องแบบว่าต้องดูก่อนนิดนึงก็ต้องเช็คนิดนึงก่อนแต่ว่าจริงๆก็คือสมัยก่อนเนี่ยวัดกับเด็กวัดเนี่ยของคู่กันเด็กไปอยู่วัดเนี่ยก็คือไปกินนอนอยู่วัดแล้วก็ไปเรียนก็จะประหยัดนะบางคนแบบก็มีลูกหลายคนอย่างเงี้ยพ่อแม่เลี้ยงไม่ไหวก็เอาไปรับใช้หลวงพี่หลวงตาก็หลวงพี่หลวงตาก็ให้ค่าไปเรียนหนังสือไปเรียนหนังสือกินข้าวอยู่วัด
ครับ
ฉะนั้นเด็กวัดจะเยอะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วเด็กวัดไม่ค่อยมี
ครับ โอ้มาน้ำเก๊กฮวย
อะไรเนี่ยเดี๋ยว
ถวายน้ำแก้ควยครับหลวงพี่ครับ
พี่โกบอยเอาดีๆนะนี่คือน้ำอะไร
ครับ
น้ำเก๊กฮวย
น้ำแก้ควยครับ
อ๋อ
น้ำแก้ควย
มีแก้วมีฟองอยู่แก้วนึง
เฮ้ย
อันนี้ฟองครับคุณนิกกี้ครับของคุณนิกกี้ครับ
ไม่ได้นะ
ไม่มีครับเก๊กฮวยครับเก๊กฮวย
อ่ะขอ
แก้ควยแก้ควย
เก๊กฮวยชิมได้เก๊กฮวยเก๊กฮวย
ลองฉันดูนะถ้างั้น รับผิดชอบนะ
เก๊กฮวยเก๊กฮวย
ถ้าอาบัติรับผิดชอบนะ
เรา
ถ้าอาบัติไม่เป็นไรมาอยู่ด้วยกัน
ของแท้
เจ๊กวยนะ
แก้ควยครับ
เอาน้ำหวานให้หลวงพี่หน่อยเพราะเมื่อเช้าอ่ะพี่แยมให้แต่น้ำยาปู
แต่ไม่ถวายน้ำ
ไม่มีน้ำเปล่าหลวงพี่ขึ้นรถมาแสบคอไม่ทันอยู่วัด ไม่แล้วน้องนี่คือเป็นลูกศิษย์ของพระมหาไพวันเหรออยู่มากี่ปีแล้วเนาะ
ลูกศิษย์นะลูกศิษย์ กี่ปีกี่ปีบอกเขา
10 ปีได้แล้ว
อุ้ย
โอ้ย
โอบอย
โอ้โห
โอ้ขนไหมเลย
นึกถึงที่พระอาจารย์สมปองพูดเมื่อวานเลยนะเนี่ย
ว่า
ว่า
มีโยมคนหนึ่งจะนิมนต์พระมาฉันเพลเขาพูดภาษาพระไม่เป็นเขาบอกว่าหลวงพี่พรุ่งนี้ว่างไหมเจ้าคะนิมนต์มามรณภาพที่บ้านหน่อย <laughs> เห็นไฟเมื่อกี้นึกถึงคำว่ามรณภาพ
กฎของพระนี่คือ1 วันเนี่ยฉันได้กี่มื้อหลวงพี่
มื้อเดียว
ไม่ใช่เช้าแล้วก็ก่อน
ถามที่มื้อเดียวมื้อไหน
มื้อเดียวมื้อไหน
มื้อที่หิว
นี่
ฉันได้2 มื้อห้ามเกินเที่ยง
แล้วช่วงบ่ายช่วงเย็นมีหิวไหมหลวงพี่
ก็เราก็ฉันน้ำปานะฉันนมอะไรได้เราก็รู้ว่ามีเบอร์หมูกระทงหมูกระทะอะไรแถววัดก็รู้กันอยู่
หลวงพี่ผมดูห้องพระมหาสมปองอะมาม่าเป็นลังเลย
สภาพคิดว่าคนอย่างมหาสมปองฉันมาม่าไหมถามก่อนไม่ฉันเราถ้าไม่ได้ฉันมีคนชอบพูดนะพี่โกบอย
ครั
พระฉันสองมื้อทำไมอ้วน
ทำไมอะครับ
รู้ได้ไงว่าฉันสองมื้อ พูดเล่นของจริงก็คือพระเนี่ยถึงต่อให้ฉันน้อยฉันสองมื้อหรือมื้อเดียวแต่อ้วนเพราะว่าหนึ่งของที่คนชอบมาถวายพระของดีๆ
ครับ
ครับ
มันก็มันจริงๆขนมนี่ก็ขนมหวานแล้วนึกถึงเวลาถวายพระทองหยิบทองหยอดบัวลงบัวลอยแล้วพระไม่ได้ออกกำลังกายถึงพระฉันมื้อเดียวก็เท่ากับโยมฉันสามมื้อเฮ้ยไม่ใช่
อ่า ครับ โอ
พระ
้
ฉันมื้อเดียวก็เท่ากับโยมกินสามมื้อ
พระนี่วิ่งไม่ได้
วิ่งไม่ได้
แต่เดินได้
แต่ถ้าฝนตกตมาก็ไม่เดินนะ
เปียก
เปียก
สำรวมไหม
อันนี้ผมขอถามแทน FC หน่อย
อ่า
แบบพระมหาไพวันเนี่ยมีจีวรกี่ชุดเบอร์ใส่ชุดเดิมทุกวันนะ
มันสีเดียวมันก็เลยเหมือนกับว่ามีคนนึกว่าเราใส่ชุดเดียวชุดซ้ำแต่สภาพน้องรู้จักเครื่องซักผ้าไหม
อ่า
ซักไหมต้องซักไหมซักเองไหมครับท่านหรือว่ามีลูกศิษย์
ซั กมีมันก็เป็นลูกศิษย์ก็มีอะไรอยู่
และจริงๆคนเราสามารถมีได้มากสุดกี่ชุดครับท่าน
คือถ้าเป็นพระจริงๆมันไม่ได้เกินสองหรอกเขาเรียกว่าอติเรกจีวรอติเรกก็จีวรคือผ้าที่มันเกินไปพระพุทธเจ้าก็บอกว่าต้องสละแบ่งให้คนอื่น
ครับ
นิกกี้รู้ไหมจริงๆจีวรเนี่ยจริงๆเนี่ยของพระเนี่ยมาจากอะไร
จากอะไร
จากผ้าคลุมศพนะ ฮะ
ใช่ผ้าห่อศพสมัยก่อนน่ะจีวรมันไม่ได้สำเร็จมาอย่างนี้ทุกวันนี้เวลาเราจะนึกถึงจะบวชพระจะถวายจีวรพระก็ไปซื้อได้เลยมีร้านสังฆภัณฑ์แต่สมัยก่อนเนี่ยไม่มีผ้าหายากมากเสื้อผ้าจะใส่เนี่ยแล้วผ้าออกบวชแล้วไม่มีเงินพอไม่มีเงินก็ไม่สามารถที่จะไปซื้อเสื้อผ้าใส่ได้ฉะนั้นผ้าเดียวที่จะหาได้ก็คือหนึ่งถ้าไม่เป็นผ้าที่เขาทิ้งก็คือผ้าห่อศพแต่ว่าผ้าห่อศพที่เป็นผ้าสีขาวนะผ้าดิบเลยห่อศพพระก็
ครับ
อ๋อ
ไปชักบังสุกุลน่ะ
ครับ
เราจะเอาอีกแล้วนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คุณก็จะเอาให้ได้นะพี่โกบอย
เบาๆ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 
โอเค
รีบๆนะโอ้โห
นั่น เดี๋ยวก็มรณภาพกันที่นี่
รีบๆนะรีบๆนะเดี๋ยวเที่ยงมันไปได้นะ
ได้
นี่มัน
รีบๆนะ
ได้ได้ได้เวลายังพออยู่
จะทันเหรอที่ 11 โมงกว่าแล้วนะ
11 โมงกว่าแล้วโกเร็วๆมาแล้วเรียบร้อยแล้ว
ฮะ เอาต่อ
ก็เอาผ้ามาแต่ว่าต้องเอามาเย็บก่อนแล้วก็ย้อมแล้วก็ให้มันเป็นสีเดียวกันแบบนี้
ครับ
แล้วทำไมต้องเป็นสีเหลือง
มันไม่ใช่มีสีเหลืองอย่างเดียวถ้าใครไปดูสีที่ทำจีวรมีหลายสีสีเปลือกขนุนมีหลายสีมีหลายสีไม่ใช่ว่าสีเดียวสีแบบพระอาจารย์สมปองก็มี
ครับ ครับ อ่า สีอะไรครับ
สีปลาแซลมอน
จะมีคนแซวนะแก๊งแครอท
แกงกะหลอดแกงกะหลอด
เมื่อวานเขาแซวกันบอกว่าท่านน่ะเหมือนแก๊งแครอท
อ่า
แล้วโทนี่อ่ะเหมือนหัวไชเท้า
บอกว่าเดี๋ยวนี้สังคมมันเป็นสังคมอุดมคนบาปเพจมานี่เดี๋ยวนี้กลายเป็นศูนย์รวมคนบาปไปเรียบร้อยแล้ว
เอ้าทำไมฮะ
ก็แต่ก่อนมีแต่คนธรรมะธรรมโม
อ่า
โพสอะไรนี่สาธุทุกวันนี้ไม่แล้ว
แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างกับการที่คนติดตามที่แบบว่าออกจากเกรียนๆหน่อยพิมพ์มาแบบค่อนข้างที่จะพิมพ์มาไม่ดีอ่ะพูดแบบแซวๆกระแทกเนี่ยเราเป็นพระสงฆ์เรารู้สึกยังไงบ้าง
อืม อ่า อืม อ่า อืม คือจะมาพูดชัดเลยนะว่าถ้าคุณไปแกล้งพระรูปอื่นเนี่ยไม่รับประกันนะว่าคุณจะบาปหรือไม่บาปแต่ถ้าคุณมาแกล้งอาตมานี่ไม่บาปแน่นอน
ทำไมฮะ
เพราะอาตมาไม่ถือสาโยมพี่โกบอยบาปไม่บาปเนี่ยมันวัดกันที่ไหนวัดที่การมีกรรมระหว่างกันเช่นถ้าสมมติพี่โกบอยว่าให้อาตมาถือโทษโกรธพี่โกบอยเป็นกรรมระหว่างกันและเป็นเวรเป็นกรรมฉะนั้นอาตมาจึงถือว่าใครแกล้งอาตมานี่อาตมาอโหสิกรรมให้หมดอโหสิกรรมก็คือไม่เป็นเวรเป็นกรรมต่อกัน
ครับ
เราต้องคิดให้เหมือนเขานะ
เออเราต้องคิดเหมือน
ผมว่าตอนนี้ก็เริ่มเบาลงหน่อยแล้วเพราะโกบอยบอกว่างดทะเลาะ
เบาไหมคุณเบาไหม
FC 1 เดือน
1 เดือนนิกกี้ก็คือถ้าพระก็เข้าพรรษานิกกี้ก็ต้องแบบว่าจำศีลน่ะ
ตอนนี้ได้หรือยังพอเริ่มปรับอารมณ์ได้หรือยัง
คือ ตอนนี้ได้มัน1 อาทิตย์ละ
อาทิตย์นึงแล้ว
ใครด่าผมว่าผมไม่ด่ากลับเมื่อก่อนเนี่ยพระอาจารย์โทษไหมผมเนี่ย
อืม
DM ไปหาเลยนะ
โอ้โห
เออ
DM คือ inbox ไปหา
DM inbox ไปหาเลย
inbox ไปเลย
ปกติมีแต่ดาราบล็อก
อืม
FC ใช่ไหมผมมีเนี่ยคนทั่วไปบล็อกผมนะ
อ่า อ่า
คือโดนเราเข้าไปด่าจนรู้สึกผิดบล็อกเลย
ก็คือเขามาด่าเราก่อนแต่ผมก็อยากคุยกับเขาแบบว่า
ว่าเฮ้ยตกลงต้องการอะไร
ส่วนตัวว่าเขาต้องการอะไรเงี้ยจนเขาบล็อกผมอะไม่ดีนิสัยไม่ดีเลยอะ
จริงๆเพิ่งเคยได้ยินนะว่าแบบว่าคนทั่วไปบล็อกดาราเซเลบอะไรอย่างเงี้ยคือปกตินะถ้าเป็นเราดาราเซเลบทักไปเนี่ยจะดีใจมากอันนี้แสดงว่าคุณนี่สุดๆนะใจเย็นๆนะโยม
ตอนนี้ 11:50 กว่าแล้ว อีกแป๊บนึงจะเที่ยงแล้วเร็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 ว
ไอ้ที่เราจะทันไหมเนี่ยจะทัน
ตมารออยู่นะใจเย็น
ไม่ พระอาจารย์ถ้าไม่ได้กินนะห้ามโทษผมนะโทษพี่แยม
อ่า
ๆเลทใช่ไหม
พี่แยมเลทนะ
อ่ะพี่แยมบาปไปดิ
พี่แยมบาปนะ
โอเค
แต่พี่แยมก็น่ารัก
น่า
น่า
เป็นพี่
รัก
รักนะพี่แยมน่ารัก
ที่น่ารักมากน่ารักมาก
อันนี้คือมาจากใจที่บอกว่า
อันนี้คือออกทีวี
ท่าน
พี่แยม
ไว้สักคนเถอะไว้สักคนสงสารเขาเพราะว่าช่วงนี้เขาลุยจริงๆโยมพี่ถัปนีเนี่ยวันหนึ่งเห็นอยู่นครสวรรค์เอาอีกวันหนึ่งลงมารัฐสภาอีกแล้ว
พระอาจารย์ก็ติดตามข่าวการเมืองอะไรอย่างงี้ไหม
ติดตามทั่วไปหมดทั้งหมดเลยทั้งทุกข่าว
มี FC ถามมาว่าไลฟ์คนดู200,000 กว่ามีสปอนเซอร์ไหมครับ
มีเต็มเลยติดต่อพระอาจารย์มาไง
อ๋อจริงเหรอ
มีเต็มเลยทำพระอาจารย์จะขอเป็นแต่พระอาจารย์ไม่รับ
เลือก ผมรู้นะคุณดูอะไรคุณดูคอมเมนต์ใช่ไหม
ไม่ใช่ผมดูไอ้นี่ไงที่ไปถามว่ามี FC อยากถามอะไรพระมหาไพวันไหมเยอะมากเลยเสกให้ผมยาวขึ้นหน่อยเดี๋ยวให้500ครับ
ไพวันว่าง โอ้
กับพระกับเจ้านะถ้าท่านหวีผมได้ผมโอนให้300 นี่
นี่
ขอบคุณสำหรับปัจจัยแต่เก็บปัจจัยไว้จัดงานศพตัวเองนะ
นี่
นี่
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ถุงดำบาปไหมครับ ถุงดำบาปไหมครับท่าน
อยากรู้บาปไหม
อะ
ถุงดำบาปไหม
ถุงดำไม่บาปแต่ถ้าถุงดำเอาไปครอบหัวนี่ไม่ได้
ไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้ไม่ได้
หมูกระทะรอบดึกฉันได้ไหมครับ
อยากรู้ให้ดูอันนี้ให้ดูEP นี้
ดูเนี่ยกับพระกับเจ้านะโกสักคิ้วถาวรไหมครับท่าน
เรามีแต่คนบาป
พระจีนอ่ะหรือว่าพระพม่าขอโทษนะครับทำไมเขาถึงไม่โกนคิ้ว
ไม่โกนคิ้วคือจริงๆเรื่องการโกนคิ้วไม่มีเลยนิกายไหนก็ไม่มีการโกนคิ้วพระพม่านิกายเดียวกับเรากับไทยนะกับพระไทยเป็นเถรวาทเหมือนกันแต่พระพม่าไม่โกนคิ้วศรีลังกาก็เหมือนกันแต่ไม่โกนคิ้วเพราะการโกนคิ้วไม่ได้มีในพุทธบัญญัติ
ครับ แล้วทำไมของเราถึงต้องโกนคิ้ว
อยู่สมัยก่อนอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าต้องโกนด้วยเรื่องบางอย่างเช่นสมัยก่อนนี่มีนักโทษเข้าไปอยู่ในคุกนี่ก็ต้องให้
ครับ
อ่า
โกนหัวเอาโกนหัวออกหมดแต่มีคิ้วมันก็จะเหมือนกันทีนี้พอนักโทษออกมาก็ปลอมบวชบ้างอะไรบ้างก็เลยให้โกนคิ้วซะหรือบางคนมองว่ามีคนเรื่องเล่าบอกว่าพระมีคิ้วแล้วชอบยักคิ้วยักคิ้วไอ้สีกา
อ่า อ๋อ
แล้วดูไม่สำรวม
ดูไม่
อ๋อก็เลยไม่ได้
ก็เลยมีกฎว่าให้โกนคิ้วออกอะไรที่มันจะเป็นความงามความอะไรโกนออกให้หมด
สำรวม
ครับท่านแล้วผมอยากรู้ว่าผมของพระเนี่ยยาวได้แค่ไหนถึงต้องโกนซ้ำอีกที
นี่
เออเออ
จริงๆมันไม่ได้มีหรอกว่ายาวถึงขนาดไหนแต่ก็มีกำหนดเวลาเช่น15 วัน1 เดือนก็โกนครั้งหนึ่ง
กำหนดนี่คือบริเวณโซนนี้โกนหมดถ้ามีขนหน้าอกยังจะไอของลับอะไรเนี่ยต้องโกนไหม
ไม่ได้คือจะมีพี่วินัยบัญญัติว่าขนอะไรซึ่งอยู่ในที่ลับห้ามเอาออก
ครับ
อ๋อต้องปล่อยไว้เป็นธรรมชาติ
ไม่ได้ ใช่ยกเว้นนี่อย่างเดียว
อ๋ออย่างเดียว
ท่านเราถามอย่างนึง FC เขาสงสัยว่าทำไมพระถึงห้ามใส่กางเกงในที่
อันนี้ที่คิดสงสัย
FC เขาถาม
FFC เท่ากับ
FC ถามอะไร
<laughs> กูสงสัยเอง อย่างนี้หรือเปล่า
<laughs> อยากรู้เองด้วย FC ถามด้วยจริงจริงจริง
เอออ่า
ไม่ใช่ก็คือจริงๆมันไม่มีแต่ก่อนก็เขาเราก็ถือธรรมเนียมกันว่าอะไรที่พระพุทธเจ้าท่านอนุญาตไว้ชุดใส่แค่ไหนแค่อนุญาตไว้ก็ใส่แค่นั้น
ครับ ครับ อ่า
อันอื่นที่มันเป็นเครื่องแต่งกายแบบฆราวาสก็จะพยายามไม่สวมใส่แบบฆราวาสก็รวม
ครับ
ครับ
ถึงทั้งกกนด้วยอะไรด้วยก็จึงไม่ใส่
อ๋อ นิกกี้รู้ไหมพระไม่สามารถยืนปัสสาวะได้นะ
ฮะเพิ่งรู้
ต้องนั่งใช่ไหมครับ
รู้ได้ไงถามก่อน
ผมเคยบวช
จริงเหรอครับท่าน
จริงป่ะ
คือจริงๆถ้าความสำรวมก็ไม่ได้หรอกไม่ให้ยืนคือแต่ก่อนมันไม่ได้มีห้องน้ำมัน
อืม
ครับ
ก็เลยถ้ายืนมันไม่สำรวมกับแบบพระแต่เดี๋ยวนี้มันมีห้องน้ำมิดชิดแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าทุกรูปจะต้องถึงกับขั้นว่าต้องนั่งเวลาจะ
อืมครับ
อ่า
ถ่ายเบาอะไรอย่างนี้เพราะว่ามันอยู่ในที่ลับแล้ว
ครับท่านแต่
อ๋อ
พระสมัยนี้เนี่ยเหมือนชิลกว่าสมัยก่อนไหม
ชิว
ชิว
ชิลอะ
ชิว
ชิวคือสบาย
ชิลก็คือ
คือสบาย
สบายสบาย
ชิวอ๋อ
สบาย
ชิลโทษครับท่าน
โอ้ชิวเท่ากับ
โทษครับท่านสบายสบายกว่าสมัยก่อนไหม
อ่า
ถามว่ามันสบายกว่าไหมมันก็อาจจะมากกว่าเพราะเดี๋ยวนี้มันมีอะไรเครื่องอำนวยความสะดวกอะไรเยอะขึ้น
อ่า
อ๋อ
พระยุคนี้ก็อาจจะสบายกว่ายุคสมัยก่อนสมัยก่อนไปไหนต้องเดินเท้าเดินอะไรจะนั่งยานยังไม่ได้เลยนั่งเกวียนก็ไม่ได้นะสมัยก่อนถือเป็นอาบัติหมดแต่ว่าทุกวันนี้ก็อนุโลมเธอถ้าไม่ให้นั่งยานนี่จะให้เดินมาออฟฟิศเนี่ย
ครับ ครับ
จะกี่วันจะได้ถ่ายต้องเดิน
เดินไกลที่สุดของพระเดินบิณฑบาตกี่กิโล
อู้เป็น5 กิโล
5 กิโลนี่พี่
5 กิโล
โอ้เยอะนะอ่ะหลวงพี่อันนี้ผมไม่ได้ผมอยากรู้เฉยๆถ้าผมสมมติถวายไนกี้จอแดนให้หลวงพี่อะ
อ่ะ
ถวายอะหลวงพี่ใส่ไนกี้จอแดนได้ไหม
ถ้ามึงถวายไนกี้จอแดนมึงก็ถวายเสื้อสุพีไม่หลวงพี่ไปเลยก็ได้ที่หลังอ่ะ
ใส่ได้มันก็ต้องพอดีพอดี
อ๋อต้องพอดีพอด
ใส่ดูดีสำรวมด้วยแล้วก็สีก็อย่าให้ฉูดฉาด
ี
อ่
มากอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
า
ขอบคุณสำหรับรองเท้าแต่เก็บรองเท้าไว้ใส่เองเถอะ
นี่ยังดีนะที่บอกว่าเก็บรองเท้าไว้ใส่เองเถอะดีไม่ใช่คำอื่น
เออ ปัญหาก็บอยตอนที่บวชอ่ะถือบาตรแล้ว โยมอะชอบใส่ข้าวร้อนๆอ่ะ
มีทรมานมากโอ้โหต้องเอาจีวรเนี่ยเอาจีวรหลายชั้นมาหุ้มเพราะว่า
ไม่ร้อนอ่ะ
เออ
อ่า
มันร้อน
มันทรมานมาก
คือใส่ข้าวไม่เท่าไหร่
อืม
เออ
ที่สงสัยมากคือ
คือ
บางคนอ่ะใส่แตงโมทำไม
<laughs> ใส่แตงโมลูกเดียวมันไม่ล้นบาทอ่ะหลวงพี่
แตงโม มันเต็มบาทแล้วก็เราจะไปบินต่อมันบินไม่ได้
เออ
โอ้ยดีแล้วเรามาอยู่จันทบุรีนะบางหน้าใส่ทุเรียน
โอ้โหนี่ไงเขาถึงต้องมีลูกศิษย์ไง
ต้องมีลูกศิษย์มี
เออ
เดินตามไง
เด็กวัด
ที่แปลกสุดที่ไปบิณฑบาตเนี่ยคือได้อะไรพระอาจารย์
มีนะแต่ว่าอันนี้เขาแซวแต่ยังไม่เคยเจอแต่อาจจะเจอก็ได้ใส่เพชรดีกรี
ครับ อาหารหมาเนี่ยนะ
แต่เขาไม่ได้ใส่เพราะให้พระฉันใส่เป็นซองเพราะว่าเขาใส่เพราะว่าหลวงพี่หนูอยากทำบุญหมาที่บ้านหนูตายแล้วเราเป็นพระไม่รับมัน
อ่า ก็ไม่ได้
แต่มันก็สะกิดอยู่ฝากไปให้หมาที่วัดหรือว่าให้อาตมากิน
อ่ากินแล้วอีกกี่นาที
แล้ว นี่เราถวายนะ
จะเที่ยงแล้ว ถวายหลวงพี่ชอบแบบเกรียมๆไหมครับ
บอกไม่ได้
อ๋อเราจะเป็นพระนี่เขาก็ห้ามบอกเลยเขาต้องแล้วแต่ใช่ไหม
ห้ามบอกห้ามบอกห้ามบอกแล้วแต่เลย
แสดงว่าชิ้นนี้ไม่ไปไม่เอาเอาชิ้นไม่ไหม้ให้หลวงพี่ดีกว่า
เออ กุ้งเอากุ้งด้วยดิ
ไอ้นี่ไหม้ไอ้นี่ไหม้ไป
สองชิ้นแล้วนะ
มันไหม้ <laughs> พี่นี่ดีกว่ากำลังสวยๆขอโทษนะครับ
ครับ ไม่ต้องจิ้มหลวงพี่ก็จิ้มเอง
เอาต้องจิ้มให้หลวงพี่ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ต้อง
เอาไม่ได้
ได้ไหมหลวงพี่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เอาไม่ต้องเอา
ไม่ต้องเช็คเวลาหน่อยดิ
โอเคกี่โมงแล้ว
มือนิกกี้หลวงพี่เที่ยงแล้วเที่ยงแล้วนี่
หยุด หยุด
เที่ยง
เที่ยงตรง
มึงเอาชวนจะคุยแทนที่จะแย่งเขาก่อน
เที่ยงตรงเอาก็ไม่รู้ครับผมถามผมขอโทษนะผมไม่รู้จริงครับผมถามว่าชอบแบบไหนพี่บอกไม่ได้ไม่ได้ถ้าเที่ยงตรงก็กินก็บาปอะ
เที่ยงแป๊ะเลย
นิกกี้
ผิดศีลนะ
ขอถามคำหนึ่ง
ครับ
มึงนิมนต์กูมาทำไม
หลวงพี่ไม่ได้
ยังไม่ได้ฉันข้าวมาจากวัด
เที่ยง
แล้วนี่12แล้วตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินเลย
แล้วเดี๋ยว
มันไม่ได้มันบาป
มึงเล่ นกับใครเล่นไม่เล่นนะมึงเล่นกับพระมหาไพวันนะ
มันบาป
200,000 กว่านะเดี๋ยวเขาถล่มมึงตายเลยนะ
เอาแต่กินก็ได้แต่ผมบอกคนนะเที่ยงแล้วนะเอาสิเอาสิ
หลวงพี่จะเที่ยว
เอาสิ
ไม่เป็นไร
บาปบาปมันบาปหลวงพี่
บาปไหมหลวงพี่ บาป
มันบาปครับหลวงพี่เพราะว่าผมศึกษามาแล้วครับเขาบอกว่าถ้าเกิดเกินเที่ยงกินไม่ได้ครับ
ขอเข้ามาเลย
ตกลงไม่ได้
อย่าจับครับบาปครับหลวงพี่หลวงพี่อย่าจับครับ
ทำไม่ได้เลย
ไม่ได้ครับ
แล้วถามคำหนึ่ง
อีกครับ
แล้ววันนี้กูจะฉันอะไร
ต้องไป
มึงก็มัวแต่ชวนคุย
อ๋อไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันนมเดี๋ยวไปฉันนมอ่ะ
ไปทะเบียน นะใน
ยังดีวันนี้ต้องขอบคุณพี่แยมได้น้ำยาปูรสทิชชู่ไปนิดนึง
เนื้อปูเนื้อปูแค่ยุ่ยแค่มันยุ่ยหลวงพี่ผมอยากได้พรครับช่วงนี้มรสุมผมเยอะครับ
เอาเนื้อปูเนื้อปูเนื้อที่สินอย่าดีกว่า โอ้โห
คลิปนี้ออกไปเดี๋ยวก็โดนเยอะกว่าเดิมอีกครับ
คุณโดนไม่เท่าไหร่คิดถึงตมาไหม
อาตมาไม่ได้ฉันเลยหลวงพี่ไม่ได้ฉัน
เดี๋ยวพาทัวร์ไปลง
ว้าว ครับอวยพรนะครับหลวงพี่
อ่ะ
คือสภาพนี้เอาพรอยู่
ก็จะกินก็ได้ครับ
ให้พร ขอบคุณนะขอบคุณมากแล้วก็ให้กำลังใจนะโยมนิกกี้ด้วยแล้วก็โยมพี่โกบอยด้วย
ครับ
ครับ
ขอบคุณที่วันนี้ได้นิมนต์มาเราได้คุยธรรมะกันด้วยอะไรที่เป็นสาระก็เก็บสาระไป
ครับ
ครับ
อันไหนที่ว่าเห็นไม่สมควรก็ขอว่าอย่าไปลงกับนิกกี้เลยลงกับอาตมาเองจะมารับคนเดียวไม่เป็นไร
โอ้
โอ
ยพระเอก้เลย
เอ ยถ้าเป็นอาจารย์สมปองบอกว่าอย่าเอาหล่อคนเดียวสิ
โหหล่อเลย
พระเอก
หล่อเลย
อ่ะ
เลยพระเอกเลยอ่ะ
หล่อ
ยิ่งท่านพูดแบบนี้
จะเหลือแล้ว
ทัวร์ยิ่งมาทางเรา
รับพรไหม
รับพรครับ
รับพรครับ
รับพรนะอภิวาทนาสีลีสนิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฒนติอายุวันโนสุขังพระลัง
สาธุ
หลวงพี่ไหนๆมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย
กดไลค์กดแชร์ช่องรายการอะไรนะอันนี้
ช่อง Nickynachat ครับ
นิกกี้ช่องนี้ช่องดีมีทั้งสาระแต่ว่าไม่มีสาระเยอะหน่อยไม่เป็นไรเมื่อวานตอนแกล้งเอาไปแชร์ถามว่าคนดู800คนสภาพยังมีหน้ามาคออยู่
พสพวท่านก็ผ่านจุดนี้มาก่อนพสพว
ไม่อย่าบอกว่าจุดนี้ที่ผ่านมาแค่50คนตอนแรก800นี่ถือว่าเยอะมาก
ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็เป็นเกียรติมากนะครับที่ศึกสองมหานะครับให้เกียรติมาออกช่องเราจบคลิปนี้นะครับใครชอบนะครับกดไลค์คอมเมนต์แล้วก็แชร์ด้วย
ครับ ครับผม
ทุกอย่างที่ทำนะไม่เกี่ยวกับท่านมหาไพวัลย์นะไม่เกี่ยวกับพสพวนะครับผมคิดเองล้วนๆคิดเองล้วนๆนะ
ครับ โอ้ยหล่ออีกแล้วหล่ออีกแล้ว
ผมคิดเองล้วนๆไม่เกี่ยวกับท่านเลยจริงเอา
รอ
ท่านจะกินแล้วคัดสิ ท่านจะกิน
มันเลยเที่ยงแล้ว
อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ